กลับมาแล้ววันนี้กับโครงการคนละครึ่ง plus รัฐออกครึ่งประชาชนออกครึ่งช่วยเศรษฐกิจไทยหมุนเวียนเติบโตถ้าเราช่วยกัน plus ต่อยอดให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืนด้วย5 plus plus ที่ 1 เพิ่มช่วงอายุผู้เข้าร่วมโครงการจาก 18 ปีเป็น 16 ปี plus ที่ 2 เพิ่มวงเงินใช้จ่ายจาก 150 บาทเป็น 200 บาทเพิ่มพลังซื้อของประชาชนเพื่อกระตุ้นการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจฐานรากลดภาระค่าครองชีพ plus ที่ 3 เพิ่มสิทธิพิเศษด้วยการดูแลผู้ที่อยู่ในระบบภาษีให้ได้รับสิทธิพิเศษมากขึ้นเพื่อสร้างแรงจูงใจให้ทุกคนร่วมอยู่ในระบบอย่างโปร่งใส plus ที่ 4 เพิ่มโอกาสให้นิติบุคคลขนาดเล็กเข้าร่วมได้ให้ธุรกิจเติบโตเป็นกำลังสำคัญของเศรษฐกิจไทย plus ที่ 5 เพิ่มทักษะใหม่เพื่อพัฒนาให้ร้านค้านำความรู้ใหม่ๆมาช่วยเพิ่มยอดขายลดต้นทุนเรียนรู้เติบโตและปรับตัวไปกับเทคโนโลยีใหม่เพื่อสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง จากคนละครึ่งสู่คนละครึ่ง plus ไม่ว่าจะสั่งข้าวคนละจานชาเขียวคนละแก้วขนมเค้กคนละชิ้นหรือหลายๆชิ้นก็ใช้ส่วนลดได้ทันทีสูงสุดวันละ200 บาทแถมใช้กับฟู้ดเดลิเวอรี่ก็ยังได้ สำหรับประชาชนไทยอายุ 16 ปีเป็นต้นไปสมัครรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังวันที่ 20-26 ตุลาคม 2568 สำหรับร้านค้าที่สนใจร่วมโครงการสมัครได้ผ่านแอปถุงเงินวันที่ 15 ตุลาคมถึง 19 ธันวาคม 2568 แล้วเตรียมพร้อมรับลูกค้าจากทั่วประเทศ เพราะนี่คือโครงการที่คนไทยทุกคนช่วยกัน plus เพื่อให้เศรษฐกิจไทยโตไปพร้อมกัน โครงการคนละครึ่ง plus ดำเนินการภายใต้เป้าหมายที่ชัดเจนของรัฐบาลในความต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชนและยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการไทยให้พร้อมในยุคดิจิทัลโดยยังคงยึดหลักความโปร่งใสตรวจสอบได้และป้องกันการใช้สิทธิที่ผิดวัตถุประสงค์ คนละครึ่ง plus เพิ่มพลังเศรษฐกิจไทยพร้อมโตไปด้วยกัน
ดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น